ขอสวัสดี Community Day 11 นาฬิกาครับผมหมีมาเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้นะครับ มี XP คูณ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับ โดยการเปิด Lucky Egg นะครับผม แล้วก็อีวุยมาได้ไงวะเนี่ย <laughs> Lucky Egg เปิดได้ครึ่งชั่วโมงเองนะครับผมก็แล้วก็พยายามรีบจับกันนะครับ เจ้ามิชูมารุมาแล้วนะครับผม ตัวนี้ 354 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโยนให้ได้ Excellent ดูนะครับ ให้ <laughs> โดนตบครับ โอ้ โดนเอาเปลือกหอยมาตบนะครับ อ้าว โอ้ เสียเวลาครับอย่างนี้ เอาได้แค่เยี่ยมนะครับ มาดูกันครับว่าได้เยี่ยมนะครับ แล้วเปิด Lucky Egg นะครับ จะได้กี่ XP นะ นี่แค่เยี่ยมนะครับผม XP คูณ 3 จะกลายเป็นคูณ 6 ครับตอนนี้ 1,300 ครับ 20 ครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้อยู่กับ ID สีน้ำเงินนะครับของผมนะครับ เนื่องจากว่าผมต้องการจะฟาร์ม XP นะครับผม เอาละครับ มาดูกันครับ XP จะคูณ 6 นะครับ น่าจะทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวผมลองโยนให้โยนไม่เข้าครับ โอ้โห โยนไม่เข้า ถ้าโยนเข้าสุดยอดเนี่ยนะครับ น่าจะได้ XP สัก โอ้ย เยอะนะ <laughs> น่าจะได้ XP เยอะนะครับผม โอ้โหท่านอาจารย์เคนตานะครับกำลังเปิดไข่กันอย่างเมามันเลยครับตอนนี้ โอ้โห อย่างที่บอกครับ ยังไม่ได้บอกนะครับ ท่านอาจารย์เคนนี่แรงอยู่ระดับโลกแล้วนะครับผม ก็รอเข้าไปที่ 2,000 นะครับ เท่าไหร่ไม่รู้ครับ 2,764 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ติดอยู่แรง PVP ระดับโลกเลยนะ <laughs> โอ้โห อย่างโหดนะครับ ได้อีก 1,600 ครับ 20 ครับผม โอ้ก็ฟาร์ม XP กันไปแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโยนให้ได้แบบสุดยอดสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับ โอ้ยเลยอีกแล้วครับ โอ้โห จะทำให้เพื่อนๆชมสักหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้ใช้นี่เลยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าควรจะเปิดน้ำหอมนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดน้ำหอมดีกว่านะครับเผื่อจะได้เจ้าตัวนี่ครับ มีอยู่ 21 อันครับ เครื่องหอมผมครับ เปิดแล้วครับนี่ครับ แล้วก็มี quest ขึ้นผ่านให้ด้วยนะครับเอาละครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าตรงนี้เนี่ยมีเจ้ามิจูมารุที่เป็น shiny วนๆอยู่บ้านหรือเปล่านะ แต่ว่าตัวน้ำหอมเกิดมาแล้วครับ ขออนุญาตจับตัวน้ำหอมก่อนนะครับ ยังไม่ใช่ shiny นะครับ ถ้ายังไม่ใช่ shiny ผมจะปล่อยไปก่อนนะไอ้ตัวนี้ทำไมจับไม่ได้ครับเนี่ย เอ้ยทำไมตัวนี้จับไม่ได้ครับ งง ตัวนี้มันจับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับค้างเหรอครับ ก็ช่วงประมาณบ่ายสามครับเพื่อนๆคำนวณเวลาว่าน่าจะเกิดเป็น ปั๊บอากาศนะครับช่วงประมาณบ่ายสามนะยังไงไปลองจับกันดูนะครับผม ยังไม่มานะครับใช้นี่ผมเดี๋ยวผมรออีกตัวหนึ่งก่อนนะไอหมีตัวนี้จับไม่ได้ไว้เนี่ย <laughs> จับไม่ได้ครับตัวนี้ ไม่ใช่หมีนะครับไม่ใช่เงือกด้วยนะครับเป็นนาคนะครับเพื่อนๆบอกมาในกลุ่มแล้วนะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วเรียกผิดเรียกถูกอยู่เรื่อยนะ นะครับ จะโยนให้ได้สุดยอดหน่อยครับก็ยังไม่ได้ครับก็แน่ๆครับโยนไปทุกๆครั้งนะครับถ้าเปิด Lucky Egg ด้วยนะครับเปิดเจ้าไข่แห่งความสุขเนี่ยนะครับก็จะได้แน่นอนครับ 1,600 ครับ โดยประมาณครับเนี่ยครับยังไม่ได้ก็1,000กับอีก20นะครับผม ขอฟาร์มกันไปเลยนะครับ ฟาร์มกันยาวๆไปเลยนะครับ โหตัวนี้700กว่าเลยครับน่าจะจับยากหน่อยครับถ้าได้เยี่ยมนี่นะครับก็ซัดเข้าไปเลยครับ เพื่อนๆในกลุ่มก็เปิดไข่กันเปิดของขวัญกันน่าดูนะครับเพราะว่ามันจะได้ XP มหาศาลมากครับกับเจ้า การเปิดของขวัญนะครับเพราะว่า เวลาขึ้นหัวใจดวงนึงเนี่ยครับจะมี XP ให้นะครับผม เอาวืดอีกแล้วครับ <laughs> จับตัวอื่นก็ได้ครับ เอ้าตัวนี้หนีไปเลยครับโอ้โหหมี ไอหมีอีกแล้วครับติดเรียกหมีอยู่เรื่อยเลยครับมิจูมารุแล้วกันนะ นะครับผมก็ติดเรียกหมีอยู่เรื่อยเลยครับไม่รู้เป็นอะไรครับ มันเหมือนหมีนะโอ้แต่มันเป็นนาคนะโอ้ นาคทะเลนะครับแมวน้ำนะเหมือนแมวน้ำอะครับโอ้ เอาละครับผม ก็เพื่อนๆไปหาฟาร์มกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมเลยนะครับ711เลยนะโอ้สูงเหมือนกันนะครับตอนนี้เอาละครับ ก็พยายามฟาร์ม XP ให้ได้เยอะๆครับหา shiny แล้วก็ จัดการ EVO ให้เรียบร้อยนะครับผม ก็ถ้า EVO ก็จะได้ท่าพิเศษนะครับวันนี้เนาะหมุนเสาด้วยครับเพราะว่าบอลนี่ค่อนข้างจะหายากครับเพราะว่าเราจะใช้เยอะมากครับ400กว่าครับตอนนี้อ้าววืดอีกแล้วครับ จะนี่ครับจะโยนให้เข้าสุดยอดครับมาดูครับถ้าจับได้ลูกนี้เนี่ยนะครับ จะได้ XP เท่าไหร่นะ คูณ6นะครับจากการเปิดไข่แห่งความสุขนะ แปลเป็นไทยแล้วนะครับนี่ครับ 6,720 เลยครับ ก็คือขว้างได้สุดยอดเนี่ยได้1,000นะครับจับโปเกมอนเนี่ยได้100นะครับบอลโค้งเนี่ยได้อีก20นะครับทั้งหมดคูณ6นะเป็น 6,720 เลยโยนทีนึงเกือบหมื่นนะ โอ้โห แล้วถ้าได้เป็นแบบครั้งแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าจับได้ครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับก็จะ โอ้ยไปอีก500หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะลองโยนให้ได้ดูครับอันนี้ครับ เดี๋ยวนิดนึงนะครับ แหมปุ๊บสุดยอดครับนี่ครับน่าจะได้ในครั้งแรกครับ มาดูครับ XP จะเป็นเท่าไหร่ครับแหมตื่นเต้นนะ ดูตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันได้ XP เยอะนะครับ เยอะมากๆนะ นี่ครับ 7,020 เลยครับ โอ้โห เนี่ยครับจับโปเกมอน 600 ครับ ขว้างได้สุดยอดอีก 600 ก็คือคูณ 6 หมดเลยนะครับ บอลโค้งเนี่ยครับ60 20 เป็น 120 นะ จับลูกเดียวอยู่นะครับ 50 คูณ 6 นะครับ 6 5 30 อีก 300 นะ รวมทั้งหมด 7,000 ครับ 20 นี่คือสุดยอดแล้วครับ เยอะสุดแล้วนะ โอ้โห 7,000 กับอีก 20 นะครับ ต่อไปก็คือ shiny ครับ หา shiny ต่อครับ พยายามขว้างให้ได้สุดยอดครับ เริ่มจับทางถูกแล้วครับ โอ้ยวืด วืดครับวืด เริ่มจับทางถูกแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับ อย่างไม่ได้ก็เกินพันแน่นอนครับวันนี้ เอาละครับ มาดูกันครับว่าผมจะได้ shiny หรือเปล่านะครับ ในคลิปวิดีโอนี้สั้นๆก่อนนะครับ เพื่อนๆ 11 นาฬิกานะครับ ยังไม่เจอ shiny นะครับผมขอวนๆไปก่อนครับ เอา XP ไปก่อนฟาร์ม XP ไปก่อนครับ แล้วก็เก็บ candy ด้วยก็ดีนะครับ โยนสับปะรดหน่อยนะครับ ในตัวเล็กๆนะครับผม ในตัวเล็กๆนะครับ ก็ เก็บสับปะรดไปหน่อยก็ดีนะครับ shiny ยังคงไม่มาครับ ยังไม่มาครับเนี่ยครับยัง 3,000 300 กว่าๆนี่ก็เก็บ candy ไปครับ เอาละครับ ตอนนี้อยู่กับ ID สีน้ำเงินนะครับ ยังไม่เจอ shiny เลยนะครับ ส่วน ID สีแดงเนี่ยนะครับของผม ID หลักนะ ช่องโปเกมอนยังเต็มอยู่นะครับ ใครดูคลิปวิดีโอของผมอยู่ ก็น่าจะพอรู้นะครับ ว่าช่องโปเกมอนผมเนี่ยมันเต็มนะครับ ผมสะสมไว้เยอะเกินนะ <laughs> เยอะเกินนะครับเกินความจำเป็นด้วยนะครับ shiny ตัวแรกครับ 39 โอ้โห <laughs> shiny ตัวแรกมาแล้วครับ มากับ incense นะครับ ก็คือเครื่องหอมหรือว่าน้ำหอมนั่นเองครับ ตัว incense นะครับ น้ำหอมประจำตัวนะครับ ไม่ใช่ตัวที่ เป็นรวมโมดูลนะครับผมจะออกเยอะกว่านะครับผมได้นะครับ shiny ตัวแรกนะครับในโปเกเด็กซ์เลยนะครับผม ก็มิชูมารุนะครับ ตัวนี้ครับนี่ shiny ครับสีจะอ่อนๆหน่อยนะครับ คือดูก็รู้นะครับว่าเป็น shiny นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่ใช่นะ ตัวนี้ตัวธรรมดานะครับ เก็บ candy ไปครับ วันนี้ได้ EVO กันแน่นอนครับผม เก็บ XP ให้ได้เยอะๆนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ก็เกือบจะ 10 นาทีแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ shiny ให้เพื่อนๆดูอีกสักตัวหรือเปล่านะครับ แต่เพื่อนๆรีบไปจับกันเลยนะครับ เปิดแค่น้ำหอมพอนะครับ ได้แน่นอน shiny ครับ แต่ว่ามาลุ้น CP ลุ้น IV กันละกันเนาะ ว่าจะได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับผม ก็เอาไปก่อนครับผม ตอนนี้เก็บ XP เล็กๆน้อยๆไปก่อนครับ เพราะว่าต้องการจะหา shiny ไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้องหา candy ไปด้วยนะ แล้วก็หา XP ไปด้วยนะครับ เราพยายามเก็บให้มันไล่ๆกันนะครับ ไปโฟกัสโยนแต่สุดยอดก็ไม่ไหวครับ นี่ครับ มันมาอีกแล้วครับในน้ำหอมเนี่ยนะครับ 75 ครับ ขอเอา candy ไปนะ ตัวไม่ถึง100เนี่ยครับ เก็บ candy ไปเลยครับ ได้แน่ๆนะครับ เดี๋ยวไม่พอ EVO นะนะครับ ไม่เก็บ candy ไม่เอาสับปะรดโยนเนี่ยนะครับ ไม่พอ EVO นะครับ EVO หลายๆตัวนะครับ ไม่ใช่ EVO ตัวเดียวนะครับ เอาละครับมาอีกตัวนึงแล้วครับมาถี่มากครับจากน้ำหอมนะครับ โอ้โหตัวนี้400ครับ ขออนุญาตโยนธรรมดาก่อนนะ ก็จับไปทานกาแฟไปครับสบายๆครับวันนี้ ขออภัยด้วยครับหากมีเสียงช้อนกระทบแก้วนะครับผมก็เล่นให้สนุกเล่นให้สบายนะอย่าซีเรียสอย่าเครียดกันนะครับผมเกมก็คือเกมนะครับผม12ครับนี่ครับจัดไปครับเก็บ candy ไปนะครับผมแป๊บมา โยนไม่ได้สุดยอดเลย <laughs> ได้แต่เยี่ยมอย่างเดียวเลยครับ ก็เดี๋ยวลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมเลยนะครับประมาณ 11 โมงกว่าๆนะครับผมอินเทอร์เน็ตสัญญาณไม่ค่อยดีครับอาจจะช้านิดนึงนะครับผม ก็10 นาที 30 วินาทีแล้วนะครับณเวลานี้มิจูมารุครับโอ้ย800ครับตัวนี้ขออนุญาตเก็บแบบ เก็บไว้ก่อนนะครับไว้ trade ก็จะได้สูงๆหน่อยนะ มีตัว800มาแล้วนะครับถ้า buff อากาศช่วงประมาณบ่ายนะครับบ่าย2บ่าย3นะ อาจจะมี buff อากาศ ของเจ้ามิจูบารุมานะครับ ก็น่าจะเป็นฝนตกนั่นแหละนะครับ บ้านเราก็กำลังฝนตกอยู่นะครับช่วงนี้ ครับเป็นฝนตกก็น่าจะพอได้ครับ แป๊บยังไม่ได้ครับเดี๋ยวตัวในน้ำหอมก่อนครับตัวในน้ำหอมเกิดครับพยายามจับตัวในน้ำหอมก่อนครับ ว่าเราจะมีโอกาสได้ shiny มากกว่านะครับ ตามพื้นนะครับเพราะว่าผมอยู่กับที่นะผมไม่ได้ขยับไปไหนนะครับถ้าคนที่ขยับไปเรื่อยๆก็ตามข้างทางเนี่ยน่าจะเยอะกว่านะครับ ก็พยายามจับให้มัน balance กันแล้วกันเนาะ นะครับถ้ายังไม่ได้ shiny ก็จับปล่อยจับปล่อยไปแล้วกันนะครับ226ลบไปครับ นะครับมีอีวีมา <laughs> โผล่มาจากไหนครับหลงกลุ่มครับน่าจะเป็นตัวประจำวันนะ ตัวที่เราจะเจอตอนเช้าของทุกวันที่เปิดเกมเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะมีตัว ของเรามาให้จับนะครับพิเศษนะครับซึ่งคนอื่นจะมองไม่เห็นนะมีแต่เราที่มองเห็นโอ้ย ตัวนี้ครับเกิดมาจากน้ำหอม ไม่เป็นไรครับผ่านไปก่อนมีอีก2ตัวข้างๆครับขออนุญาตดูก่อนเผื่อเป็น shiny 154ยังไม่ใช่ครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ครับ371ครับฟาร์ม XP ไปครับ ก็จริงๆเจ้ามิจูมารุผมน่าจะมีตัวดีๆอยู่นะครับ น่าจะมีตัวดีๆอยู่นะผมลองดูก่อนนะครับลบไปก่อนนะครับตอนนี้ มีตัวจากไข่จากน้ำหอมครับออกมาครับ636มีตัวใหม่เพิ่มมายังไม่ใช่ shiny ครับมีอีกตัวอยู่ตรงนี้ครับ2ตัวเลย2ตัวยังไม่ใช่ shiny ครับ93กับไอตัวบนเท่าไหร่เอ่ยต้องพยายามขันเลขมันด้วย <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวซ้ำครับ440ครับยังไม่มีอะไรหมุนเสาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปดูมิจูมารุ ในคลังก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมิจูนะครับ ชูมารุโอเคครับขอดู CP สูงๆครับ CP อยู่ที่836ครับสูงๆนะครับ819น่าจะตัวเมื่อสักครู่นี้ครับ817แล้วก็ยังไม่มีตัวดีครับต้องไปหา เทรดก่อนครับมี688ครับตัวนี้ครับโอ้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเดี๋ยวติดดาวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ มี580ตัวนี้ครับ3ดาวนะเอาติดดาวไว้อยู่แล้วนะ ตัวเก่านะครับพวกนี้น่าจะมาจาก quest หรือว่ามาจากฟักไข่นะครับผม นี่ครับ shiny ตัวสุดท้ายนะครับ <laughs> สีก็จะต่างหน่อยอ๋อเป็นออกฟ้าเข้มๆครับนี่ครับฟ้าเข้มๆครับตัวนี้จะเป็นฟ้าอ่อนๆนะ หางก็จะเข้มเหมือนเดิมนะครับโอเค เอาละครับตอนโอ้โหมันอยู่ตรงนี้ครับมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันอัดกันครับ440นะตัวไหนล่ะตอนนี้ มันอัดกันอยู่นะครับโอ้ เอาอีวีออกก่อนครับผม เอาอีวีออกก่อนนะครับผม10 โมงกว่า10 นาทีกว่าแล้วนะครับยังจับได้แค่ตัวเดียวอยู่นะ นะครับจากที่จับมานะครับ ตอนนี้เวลาในเกมนี่ผ่านไป15 นาทีแล้วนะครับCP สูงซะด้วยครับอีวีตัวนี้นะครับตัวนี้มาแล้วครับ ยังไม่ใช่ shiny ครับ ก็เพื่อนๆไปหาจับกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมลงคลิปวิดีโอให้ก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อนะจะได้มากได้น้อยประการใดก็ขอให้เล่นให้สนุกนะครับผมแล้วก็อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยกันนะครับช่วงนี้โรคระบาดเยอะเนาะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม ขอลาไปกับเจ้ามิจูมารุนะครับ มิจูมารุนะครับแต่เดี๋ยวรออีกสักตัวหนึ่งโผล่มาเพื่อเป็น shiny ครับ นี่ครับมาแล้วครับจากน้ำหอมครับ ไม่ใช่ shiny ครับต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะรีบไปหาฟาร์มกันนะครับผมมีเวลานะครับยังมีเวลาเล่นนะครับอีกเยอะเลยนะครับสวัสดีครับผม